อยากดูคู่ก้องไกลกับพันฤทธิ์ครับจัดให้ตามคำขอครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับ recap คู่มวยมันๆวันนี้ครับพาแฟนมวยไปดูอีกหนึ่งคู่มันๆครับในศึก ONE ลุมพินี 50 ครับศุกร์ที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ แข่งขันที่สนามมวยลุมพินีรามอินทราครับบรรยายความมันกับผมบีมรีพอร์ตเช่นเดิมเลยครับแฟนมวยครับไปดูครับอีกหนึ่งคู่ที่แฟนๆ request มาว่าอยากจะให้ recap คู่มวยคู่นี้แหละฮะก้องไกลเอนนี่มวยไทยครับ นักชกจากพิษณุโลกครับวัย 25 ปีครับสูง 175 เซนติเมตรครับ วันนี้นี่เจอกับนักชกรุ่นพี่จากแดนใต้พัทลุงครับพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีครับ ปัจจุบันนี้ก็วัย 27 ปีแล้วครับส่วนสูง 168 เซนติเมตรครับ ไปดู 3 ฟอร์มหลังครับของพันฤทธิ์ครับ มีชนะคะแนน8แสนเล็กพีเคแสนชัยครับ แพ้น็อกให้กับเฟอร์ซานซีเคสครับแล้วก็ล่าสุดนี้ก็แพ้คะแนนให้กับเจ้าคมอาวุธ FA Group ครับ ข้ามมาที่ก้องไกลนี่ก็3ฟอร์มหลังครับ ชนะน็อก8แสนเล็กพีเคแสนชัยมาฮะแล้วก็ชนะน็อกซีวูวีเตสครับล่าสุดก็แพ้น็อกให้กับ โชเดอร์เซนครับในชนิดที่เรียกว่าหักปากกาเซียนเลยครับไฟนั้นครับ มาดูครับ หลังๆนี่สะดุดมาทั้งคู่ครับมาดูว่านี้เจอกันในพิกัด140 ปอนด์ครับ ใครจะแจ้งเกิดได้ครับ วันนี้นี่ก้องไกลครับมาแข้งซ้ายครับโอ้ซ้ายผ่านตลอดเลยครับซ้ายอีกทีโอ้โหวันนี้พันฤทธิ์ไม่บังเลยครับ เตะล่อเป้าหรือเปล่าครับวันนี้ก้องไกลครับ ขออนุญาตครับบรรยายไทย50อีสาน50พี่น้อง 50% สับศอกซ้ายไปครับฮึบนี่พิษณุโลกแดนใต้เจอกับนักชกแดนใต้ครับปลายยกแรกครับ เริ่มออกสำแดงฤทธิ์แล้วครับวันนี้นี่อยากได้เห็นเลยว่าแข้งซ้ายของก้องไกลนี่ มาถี่มาเนียนครับหมดยกแรกก่อนครับพักก่อนพักก่อนครับอ่ะไปครับ ไปลุยต่อครับยกที่2เลยครับวันนี้ซุปเปอร์บอลครับ มาบัญชาเกมที่มุมให้กับพันฤทธิ์เองเลยครับ ยก2ครับลุยต่อฮะ มวยวันนี้นวมเล็ก4ออนอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ผู้ใดพลาดนี่ถือกระปั้นลิ้นมองจอดกับมองกับมี่ขึ้นกันนี่พี่น้องอึ๊บไปยก2ลุยครับก้องไกลกดไล่แขนสับซ้ายหมัดขวาครับ วันนี้พันฤทธิ์ก็มาเหนียวเหมือนกันครับโดนไม่มีสะดุ้งเลยครับ ดูฮะวางแข้งซ้ายขณะที่พันฤทธิ์ก็เตะกวาดล่างครับ ก้องไกลก้นขี้ทางครับโดเอาคืนครับ มาดูกันครับมา จังหวะใครจะแม่นกว่าครับ3ยกยกละ3นาทีครับพัก1นาทีครับ มวยวันนี้จะพักน้อยกว่าครับเอาไงว่า ตดมาตั้นเหนื่อยครับ ต้องมาตีกันต่อแล้วพี่น้องเอ้า ก้องไกลโดนจับโดนโอ้โหฮะจังหวะนี้ก็กรรมการดูไม่ชัดเจนครับแค่แยกออกมาฮะ พันฤทธิ์ แต่วันนี้นี่ทั้งคู่นี่ก็ต่างละเอียด โดยกันทั้งนั้นแหละครับ ก้องไกลมีแข้งซ้ายครับขณะที่พันฤทธิ์ก็เตรียมหมัดขวาครับหมัดขวานี่ฮะโอ้เกือบไปครับก้องไกลครับ วางแข้งขวาคืน ก้องไกลขยับมากดกดกดดันดันดัน แต่ว่าเป็นสองนักชกที่แฟนๆนี่ก็ต่างปรามาสนะครับว่าบางบ้างก็บอกว่าพันฤทธิ์โดนก็อยู่ไม่ได้ก้องไกลก็โดนมีล่วงครับ เดี๋ยววันนี้ดูครับใครจะเป็นอย่างไรครับปล้มไปครับ พันฤทธิ์ก็เป็นนักชกที่ช่ำชองกับมวยสามยกมาพอสมควรแล้วครับ ขณะที่ก้องไกลก็มีดีกรีถึงแชมป์มวยรอบอิซูซุทางช่อง3ครับ ผ่านสังเวียนไทยไฟท์มวยคาดเชือกอย่างไทยไฟท์มาแล้วครับ วางแข้งซ้ายเต็มเต็มโอ้เตะเอียงเลยก้องไกลตั้งศอกมาเตะซ้ายไปโอ้เอาครับแข้งซ้ายบึ้มบึ้มแต่ละเที่ยนี่สะเทือนครับ ว่ามันวี่ไม่น่าสามไส้บุรพี่น้องเอา แม่พันฤทธิ์เริ่มสิเป็นดุกสวงแดงแล้วเด้ออี้รับแข้งเขาคักไร ดูครับ แต่ ส่วนมากถ้า นักมวยรับแข้งหลายๆแบบนี้นี่กาสิต่อยมัดนี่ต้องลงทุนครับเอา คุ้มบ่คุ้มเบิ้งเอาพี่น้อง เตะซ้ายแต่ละเทียนนี่สะเทือนเบิ้งงูน่ะฟงดวงฟงดวงเอ้าโดนเหมือนกันครับก้องไกลครับโดนศอกซ้ายครับหมัดซ้ายคืนเสียหลักโดนแข้งซ้ายครับแม่ต้องชงกรรมการครับ จังหวะนี้นี่เข้ามา เบรกเกมได้ทันครับ หมัดซ้ายไม่ถึงแข้งซ้ายไม่ออกครับหมัดซ้ายโดนแล้วครับ เอาครับเริ่มมันเรื่อยๆครับกลายเป็นก้องไกลเดินบ้างแล้วครับโดนหมัดซ้ายไป พันฤทธิ์ยังไงครับ ขอบคุณด้วยช่วงปลายยก2ครับ เป็นอีกหนึ่งคลิปคู่มวยที่แฟนๆ request เข้ามาครับอยากจะให้ผม recap คู่นี้ฮะแฟนๆอยากดูคู่ไหนครับก็เดี๋ยว request มาได้ครับ อยากจะให้ดูคู่ไหนมันๆก็เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปครับก่อนหมดยกที่2ครับ เดี๋ยวยก3ครับแฟนมวยจับตาดูให้ดีครับจบที่ยกนี้ฮะมันก็แมนอยู่แล้วมันก็จบที่ยกนี้แล้วแรงเลย <laughs> แต่มันจบแบบน็อกนะสิว่าจังซี่วะเถอะเอาครับยก3ลุยต่อแข้งซ้าย ขยับขยับมาซ้ายอีกซ้ายบนครับสลับล่างบนไปเรื่อยๆครับขณะที่พันฤทธิ์นี่บ่ได้กลัวเลยเตะมากกะสร้างครับ ล้อซิกมัดทื่นเอาอยู่วะเถอะ วางซ้ายโอ้สายผ่าซ้ายอีกทีโอ้วันนี้เตะเพลินเลยครับ เพลินเลยครับ ดูช่วงของพันฤทธิ์นี่แดงเป็นปื้ดเลยครับ ยังไงครับพันฤทธิ์ขยับขยับหมัดซ้ายครับเอาครับนี่จังหวะลงทุนมันก็ต้องมีโดนบ้างครับหมัดขวาโดนแล้วครับสับซ้ายซ้ายอีกทียัดเข่าซ้ายไปโอ้กองไกลเอารอดไม่รอดครับโดนศอกซ้ายศอกซ้ายอีกทีแย่แล้วครับก้องไกลสับหมัดขวาหมัดซ้ายหมัดซ้ายลำตัวก้องไกลยังไงครับโดนหมัดขวาโดนครับหมัดซ้ายอีกทีก้องไกลโดนศอกขวากรรมการจ้องแล้วยุติเลยครับ ตาเหลือกครับก้องไกลโอ้โห รถพับป่าพลิกความแต่ดูจุดเกิดเหตุครับเนี่ยเป็นจังหวะที่ เตะขวาหลอกแล้วก็ตามด้วยหมัดขวานี่ฮะโดนจังหวะนี้ก็เซถลาไปก็โดนยัดเข่าอีกที แม้ถ้าเป็นรายอื่นนี่น่าจะทิ้งตัวไปตั้งแต่ชุดแรกแล้วครับ แต่ด้วยหัวจิตหัวใจ 1000% ของก้องไกลแกโดนขึ้นมายืนขึ้นมาอีกก็โดนอีก หลายชุดหลายดอกครับ จนพยายามโต้จะมาโดนหมัดขวาทีนี้ก็ซึมไปครับกรรมการดูแล้วก็ ต้องยุติแล้วครับแบบนี้โอ้โห ก็เป็นกำลังใจครับให้กับน้องชายครับวันนี้นี่พลาดจริงๆถ้าเกิดว่า ดูเกมภาพรวมเนี่ย2ยกนี่คะแนนนำแล้วครับ เนี่ยเทนเนอร์เกแล้วก็เจ้าบอลซูเปอร์วันครับแล้วก็ทีมงานครับ ร่วมแสดงความดีใจครับกับเจ้าพันฤทธิ์ครับ นักชกร่วมค่ายของซูเปอร์บอลก็ดีกรีก็เป็นหลานแล้วครับของเจ้าซูเปอร์บอลครับสำหรับเจ้าพันฤทธิ์ ลูกเจ้าแม่สายวารีครับปิดเกมไปในยกที่3ครับ ก็อื่นๆนิดนึงครับก้องไกลเนี่ยฮะ ยังมึนๆอยู่ฮะก่อนลงเวทีก็น่าจะต้องจูนซะหน่อยครับว่าเกิดอะไรขึ้นยังทบทวนอยู่ถือกำปั้นเขาบักละเอาไม่รอบหน้าเด้อ เป็นกำลังใจให้ครับเป็นพันฤทธิ์ครับลูกเจ้าแม่สายวารีครับเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่3พร้อมกับคว้าโบนัสไปด้วยฮะในไฟนี้ 350,000 บาทแล้วครับนี่คือ recap คู่มวยมันๆนำมาฝากกันครับแฟนมวยอยากดูคู่ไหนครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube คนคอมวยOfficial ไว้ด้วยนะครับผมบีมรีพอร์ตบรรยายความมันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ